สวัสดีครับ NuNew นะครับ ก็อยากจะขอโทษทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ผมไม่สามารถไปร่วมงาน Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด LazLive Plus Festival ได้ครับ ก็เลยอยากจะอัดคลิปมาเพื่อเฉลิมฉลองกับ Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็อยากจะขอให้แฟนๆ Lazada ทุกๆท่าน แล้วก็แฟนๆของศิลปินทุกๆท่านเนี่ยสนุกแล้วก็ enjoy กับงานนะครับ ยังไงถ้าในอนาคตมีโอกาส ผมก็จะไปร่วมงานด้วยอีกแน่นอนครับ แต่ว่าตอนนี้ต้องขออนุญาตรักษาตัวก่อนนะครับ ยังไงทุกคนก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ขอให้สุขภาพทุกคนแข็งแรงทุกวันเลยครับ ขอบคุณนะครับ ไว้เจอกันครับ
สวัสดีครับ ZeePruk นะครับผมขอโทษแฟนๆ Lazada ทุกคนด้วยนะครับผมที่ไม่สามารถไปร่วมงาน Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด LazLive Plus Festival ได้นะครับผมก็อดเจอทุกคนเลยครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมก็ขออัดคลิปนี้นะครับผมมาอวยพรเฉลิมฉลองนะครับผมกับ Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็ enjoy สนุกกับงานนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมยังไงถ้ามีโอกาสก็ร่วมงานแล้วก็มาเจอกันอีกครั้งหน้านะครับผมแล้วเจอกันครับ
แต่ก่อนจะไปก็
แต่ก่อนที่จะไปนะครับผมก็มีเพลงมาฝากกันด้วยนะครับ
มีเพลงมาฝากด้วยครับ
อยากจะเรียกเธอดังๆว่าที่รักที่รักคำที่ไม่เคยให้ใครที่รักที่รักฉันรักเธอหมดหัวใจอยากตื่นขึ้นมาได้เห็นเธอได้ชูมือเธอนั้นเรื่อยไปทั้งตัวและใจยกให้เธอ
ไว้เจอกันนะครับ
โอ้ย
นี
น่ารัก่มากถึงแม้ว่าจะป่วยนะครับ แต่ว่าก็ส่งเรียกว่าข้อความดีๆ
ค่ะ
มาถึงกับทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะ อืม